เป็นหนึ่งใน 12 เมืองต้องห้ามพลาด ซึ่งมีศักยภาพแล้วก็จุดเด่นทั้งในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ วิถีชีวิตและศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งปี คุณปวริศวรรณพฤกษ์ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปพิชิตความหนาวเย็นบนจุดสูงสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์และเก็บภาพทะเลหมอกจากภูทับเบิกมาฝากคุณผู้ชม ติดตามจากรายงานค่ะ
เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มปรากฏขึ้นในช่วงเช้า แสงสว่างจะทำให้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามเกิดขึ้น นั่นก็คือทะเลหมอก เมื่อรวมเข้ากับทัศนียภาพที่สวยงามจากยอดเขาแล้วทำให้กิจกรรมชมทะเลหมอกในช่วงเช้า คือกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนภูทับเบิก ภูเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากชมทะเลหมอกแล้วก็อย่าลืมมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ภูทับเบิก ที่วัดป่าภูทับเบิก เพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดการเดินทาง ช่วงเวลาบ่ายถึงเย็นยังมีไร่สตรอเบอรี่ ไร่กะหล่ำปลียักษ์ และไร่ไม้ดอก ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปถ่ายรูปและชิมผลผลิตทางการเกษตรได้กันสดๆที่ไร่ ที่สำคัญคือไม่มีการใช้สารเคมี ปลอดภัยทั้งผู้บริโภค เกษตรกรและธรรมชาติ
เช่นการใช้สารอินทรีย์เนี่ยคือปลอดภัยผู้ใช้ด้วยครับ และก็ผู้บริโภคด้วย ทุกคนก็เลยหันมาใช้ตัวนี้ แล้วก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวไม่อยากให้คนที่มาเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสสารเคมีก็เลย ทุกคนก็เลยหันมาใช้สารอินทรีย์กัน ก็อยากให้ ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้ ความทรงจำที่ดีๆครับ แล้วก็ได้ จารึกธรรมชาติที่สวยงาม กลับไปครับ
การเดินทางขึ้นภูทับเบิกในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว อาจต้องระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากมีรถสัญจรขึ้นเขาเป็นจำนวนมาก อุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ง่าย โดยเฉพาะสภาพของรถและคนขับต้องมีความพร้อม เพราะต้องขึ้นเขาระยะไกลกว่า 25 กิโลเมตร และมีทางโค้งจำนวนมาก คนขับต้องมีสติเมาไม่ขับ
เพราะว่าเส้นทางขึ้นทับเบิกเนี่ยมันขึ้นทางเดียวลงทางเดียว นะครับ ซึ่งแล้วก็ทางแคบ นะครับ ปัญหาก็จะเกิด เพราะทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีรถเสียเป็น วันละ5คัน10คันตลอดฮะแล้วเวลายิ่งช่วงวันหยุดยาวเนี่ยยิ่งจะ รถมากฮะยังไงก็เวลาถ้ามันเกิดการสูญเสียมาแล้วเนี่ย จะทำให้พวกเรา แก้ไขอะไรก็ไม่สะดวกนะครับ นี่ก็เรื่องปัญหาการจราจรที่เป็นปัญหาอันดับแรกเลยยังไงก็ฝากไว้นะครับ ทั้งคนแล้วก็รถครับ
ภูทับเบิกมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,768 เมตร ทำให้มีอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นตลอดทั้งปี แม้แต่ในช่วงหน้าร้อนยังมีอุณหภูมิประมาณ 20 องศาเซลเซียส ช่วงหน้าฝนก็ยังสวยงามด้วยความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์บนเขา ทำให้ภูทับเบิกสามารถท่องเที่ยวได้ทั้งปี